Yeah. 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 Yeah.
สวัสดีครับผมจางเสี่ยวผิงครับผมตู้ฟักไข่ตราไทไทครับวันนี้นะผมจะมา เอาสาระดีๆนะฮะมาบอกสำหรับมือใหม่นะครับผมสำหรับผู้ที่เลี้ยงนกกระทาสายญี่ปุ่นมาเลนะครับผม ก็คือผมไปอ่านในกลุ่มนะฮะไปกลุ่มคอมเมนต์นะครับของกลุ่มนกกระทานะฮะก็มีมือใหม่นะฮะที่ยังไม่รู้นะฮะว่าเพศนะครับ เพศนกกระทาตัวผู้เป็นไงตัวเมียเป็นไงเราสังเกตยังไงนะฮะคือวันนี้ผมจะเอา ทัศนคติของผมนะฮะการดูของผมเองส่วนตัวนะฮะที่ดูเพศนะฮะว่าตัวผู้หรือตัวเมียนะครับผมวันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคง่ายๆครับบางคนนะบางคนก็บอกให้ฟังเสียงบางคนบอกให้ดูให้จับไข่ดูตูดอะไรหลายๆต่างๆนะแต่ผมนะมีเทคนิคง่ายๆนะฮะการแยกเพศนะฮะว่าตัวผู้ตัวเมียนะผมเชิญมาครับ เพอนะฮะผมเลี้ยงไว้หน้าบ้านนะครับผมเอาผมจะยกตัวอย่างตัวผู้กับตัวเมียให้ดูนะครับ ครับผม เอาตัวนี้จะพิการหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวผู้ครับผมสังเกตนะฮะตัวผู้ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเมียครับ สังเกตง่ายๆฮะตัวเมียจะมีสร้อยนะฮะจะมีสร้อย ข้างล่างครับผม ข้างล่างนะครับส่วนตัวผู้นะฮะมันจะเป็นสีแดงไม่มีสร้อยนะฮะ ก็คือสังเกตของผมนะฮะสังเกตง่ายๆนะครับผมโอเค นะฮะใครที่นะฮะยังไม่เข้าใจว่าแยกเพศยังไงนะฮะง่ายๆครับผมนี่ฮะมีสร้อยตัวเมียนะฮะสีแดงไม่มีสร้อยนะฮะเป็นท้องขาวลงมาตัวผู้ครับผม โอเคนะฮะก็คือผมมีสาระอะไรดีๆผมก็จะมาบอกนะฮะ ให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับผมก็โอเควันนี้ก็มีแค่นี้ฮะเดี๋ยว ถ้ามีอะไรสาระดีๆนะฮะที่ผมไปดูอาจจะคอมเมนต์ดูจากอะไรที่ยังไม่ค่อยเข้าใจกันนะฮะผมก็จะมาอธิบายให้ง่ายๆครับผมโอเควันนี้ก็ขอตัวนะครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ
I'm so hot, I'm so cold, I'm feeling lost.